เห็นไหม มีแมวเดินป่าเป็นเพื่อน ไปเลย แตกตุ่มตุ่มไปเยอะไปเยอะ Let's go let's go ไปเยอะไปเยอะ ไปเยอะไงไปเยอะ พุ่นน่ะนอนอักละอักเลกอยู่พุ่น นั่งตามร่มไม้อ่ะนอนไปอ่ะนอนไปนู่นน่ะ หกตัวไปไหนอีกไปไหนอีกสามตัวไปไหนวะ ไปเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่มีจะไปดูเห็ดตรงนั้นสิ เขาเจอว่าเมื่อวานก่อนน่ะนะ ไปเดินไปเดินไป เดินไปดูเห็ดที่เห็ดมันมีไหมตรงนั้นไหนไหนตรงไหนมีเห็ดเดินไปบอกแม่ที่ ตรงนั้นมีไหม ฮะมีไหมตรงนั้นเห็ดน่ะ ปีที่แล้วทำไมตรงนี้มันเยอะจังเลยวะเห็ดน่ะ ทำไมปีนี้มันไม่ออกเลยวะ ฉันก็งงเด้ หรือว่ากำลังจะออกเปล่า ใช่ไหม จะต้องซูมๆก่อน ต้องดูช่วงอันนั้นด้วย ไม่มีเราเดินไปทางโน้นก็ได้ปะ เพราะเราเดินไปตรงโน้นกันก็ได้หนึ่งสองสามไปไหนอีกล่ะสี่ห้าสามสี่ห้า ไหนล่ะเมื่อกี้ยังมีหกตัวเลยไปไหนอีกล่ะไปวิ่งตรงไหนอีก ไปแล้วไปดูเห็ดตรงนั้นไหมมันใหญ่ยังโอ้นั่นไง ไปดูเห็ดตรงนั้นสิ นี่ไงเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มโตแล้วเห็ดนะแต่ว่า ยังไม่ทันเอาหรอกมันกำลังสวยเลยนี่โอ้เอายา ไล่กันทำไมล่ะ นี่เห็นไหมดอกเบลเลอร์เลยนี่ว้าว นี่มันกำลังจะได้ได้แดดได้ไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมโอ้สวยจัง ได้เห็ดได้บ่เดี๋ยวเห็นไหม ดอกใหญ่เลยนะนี่ ฐานงามอยู่เอา ฐานสวยอยู่นี่ <laughs> ง่ายเต็มขอนไปขึ้นไปขอนไปเลยแล้ว <laughs> ไปขึ้นขอนเลยเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไป เออ นั่งด้วยกันเลยนั่งให้มันครบทีมเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแม่จะนั่งด้วยเอาไหม เอาแม่นั่งด้วยเป็นเพื่อนอ่ะ ฮะ ดีไหม โอ้สนุกจังเลย มีแมวเป็นเพื่อนเนี่ยโอ้ นะ ลูกแม่น่ารักทั้งนั้นเลย เขาก็รู้ว่าตรงนี้มันปลอดภัยบ้านเรานี่ สามารถเดินเล่นในนี้นะ อย่าไปที่คนอื่นนะลูกนะ เข้าใจไหมถ้าไปตรงนู้นฝั่งโน้นไม่ได้ เดี๋ยวเขาล่าสัตว์มัน เดินไม่ได้นะครับ อยู่บ้านเรานี่ปลอดภัยโน้นเดินไปสุดซอยเลยไป แมวไปได้แม่ไปไม่ได้นะ แม่ไปเดินไปตรงโน้น นั่งคุยกับแมวก่อน น่ารักน่าเอ็นดูจัง